ล้อมวงเข้ามากันตรงนี้ครับมาเข้ามาพูดคุยกันครับกับเรื่องราวของ Wizarding World แต่ในวันนี้ครับเราจะคุยเรื่องอะไรกันดีอ่ะงั้น วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านเรเวนคลอกันดีไหม ใช่เราจะมาพูดคุยกันกับสิ่งที่คุณจะได้รับครับหากคุณได้อยู่ในบ้านของเรเวนคลอ มาครับเหล่านักเรียนจากบ้านเรเวนคลอทั้งหลายพวกคุณนะครับถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้านของเราแล้วบ้านเรเวนคลอณที่แห่งนี้และนอกจากที่พวกคุณนั้นจะได้วิชากลับไปแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเพราะว่าพวกคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะได้ติดตัวกลับไปด้วยและจะมีอะไรบ้างนั้นเราก็จะพูดคุยไปพร้อมๆกันครับเรามาเริ่มกันเลยจากเรื่องแรกกันดีกว่าครับอันดับแรกเลยนะครับคือความฉลาดครับไอ้ความฉลาดเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วและยิ่งฟลิตวิกเป็นอาจารย์สอนประจำบ้านแล้วด้วย มีอะไรพิเศษมากไปกว่านี้อีกครับความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของฟลิตวิกนั้นแค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วครับที่จะสามารถทำให้นักเรียนในบ้านของเขานั้นไปได้ไกลมากๆเลยและตัวของฟลิตวิกเองก็เป็นอาจารย์ที่สามารถให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับและมีอะไรหลายอย่างครับที่บอกกับคุณว่าหากคุณอยู่ในบ้านหลังนี้คุณจะค้นพบเองครับว่าทางออกมีมากกว่า1ทางใช่ครับมันอารมณ์เหมือนกับว่าทางเลือกเนี่ยมันย่อมมีหลายทางเสมอหากพวกคุณจนปัญญาจริงๆบ้านหลังนี้ครับจะพยายามบอกพวกคุณเสมอครับเรื่องราวเกี่ยวกับหนทางในทางข้างหน้าที่พวกคุณนั้นถ้าเกิดผิดพลาดไปทางใดทางหนึ่งมันย่อมมีทางเลือกที่2ครับเอาแบบทฤษฎีแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือทฤษฎีการตอบคำถามประจำบ้านของเรเวนคลอครับซึ่งผมเองก็คิดว่าไอ้ข้อนี้เนี่ยมันก็น่าจะชัดมากแล้วแต่ยิ่งไปกว่านั้นครับไอ้พวกสิ่งเหล่านี้นะครับจะไม่ไปถึงตัวคุณเลยหากว่าคุณนั้นไม่ได้สังเกตและไม่ได้รับมันไว้แต่อย่างที่บอกครับพวกคุณคือเด็กบ้านเรเวนคลอเรื่องพวกนี้พวกคุณจะได้กลับไปอยู่แล้ว ในข้อถัดมาครับสิ่งที่คุณจะได้ก็คือตัวของคุณเองครับดูจากรุ่นพี่เลยง่ายๆครับกาลิกโอลิแวนเดอร์นิสัยเป็นยังไงบ้างครับเขามีนิสัยที่ค่อนข้างจะสุดโต่งนะครับกับเรื่องไม้กายสิทธิ์ของเขาเขาถึงก็เอ่ยปากเองนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำไม้กายสิทธิ์ให้ลอร์ดโวลเดอมอร์ใช่ไม้กายสิทธิ์นั้นมันร้ายกาจมากๆแต่เหมือนกับว่าเขาเองก็ชื่นชอบผลงานชิ้นนั้นของเขานะครับหรือไม่ก็ฟลิตวิกครับอาจารย์ที่มีร่างเล็กแต่หัวใจของเขานั้นคับโลกมากๆครับเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงทางด้านจิตวิญญาณครับชายคนนี้หากนับเรื่องจิตวิญญาณแล้วล่ะก็ผมเชื่อนะครับว่าไม่มีใครสู้ฟลิตวิกได้หรอกครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าเอาแบบชัดๆเลยนะก็คงจะหนีไม่พ้นลูน่า เลิฟกูดครับอันนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ต้องพูดหรอกเนาะ <laughs> อีกคนนึงก็ได้ครับกิลเดอรอย ล็อกฮาร์ต อยากเด่นอยากดังเหรอนั่นแหละครับคือสิ่งที่ถีบตัวของเขามาได้ถึงขนาดนี้แต่ อย่างที่บอกครับจริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ครับเปิดที่จะยอมรับว่าตัวของคุณเองนั้นคือใครบ้านหลังนี้นะครับไม่เคยสนใจหรอกครับว่าคุณจะเป็นใครรูปร่างหน้าตาแบบไหนหากคุณหลงใหลที่จะเป็นอะไรคุณจะได้เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าบ้านหลังนี้นั้นทุกคนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีถัดมาจากข้อเมื่อกี้เลยครับนั่นก็คือความใส่ใจครับความใส่ใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีแหละครับแต่ ในที่นี้ความใส่ใจของมันจะยิ่งผลักดันให้กับเด็กบ้านเรเวนคลอมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับมันเหมือนกับจะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับนักเรียนบ้านหลังนี้ครับยิ่งมีมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้พวกเขานั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างเลยนะครับอย่างกิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตครับเขาเนี่ยมีความใส่ใจหลายๆด้านนะครับเขารักด้านการเขียนแล้วก็ใส่ใจที่ว่าตัวของเขานั้นจะต้องกลายเป็นคนเด่นคนดังให้ได้แน่นอนครับว่าเรื่องราวพวกนี้มันผลักดันให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่โด่งดังจนได้แต่เท่านั้นยังไม่เพียงพอนะครับคุณจำได้ไหมครับว่ากิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตเนี่ยเขาขโมยความสำเร็จของคนอื่นมานั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับคือเขาสนใจรายละเอียดของคนผู้นั้นครับการกระทำของคนผู้นั้นทำยังไงถึงจะสำเร็จเขาใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนครับแล้วก็ขโมยเป็นของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันจะภูมิใจมันก็แปลกๆเลยเนาะ <laughs> เอาอีกคนนึงแล้วกัน <laughs> กาลิกโอลิแวนเดอร์ครับ อันนี้ชัดแจ๋วเลยคือถ้าเขาไม่สนใจเรื่องไม้กายสิทธิ์นะหรือไม่ใส่ใจเลยแม้แต่นิดเดียวเชื่อไหมครับว่าเขาจะไม่ดังแบบนี้เลยครับด้วยความที่เขาเป็นเรเวนคลอและด้วยความที่เขาเนี่ยใส่ใจเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกมันเลยผลักดันให้เขากลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่มาถึงทุกวันนี้ครับความใส่ใจเรื่องราวของไม้กายสิทธิ์บวกกับรากฐานเดิมของเด็กบ้านเรเวนคลอที่ฉลาดอยู่แล้วมันยิ่งทำให้เขาเนี่ยไม่พลาดเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปเลย เห็นไหมที่มาพูดถึงคนนี้มันจะเห็นภาพชัดขึ้นเนาะนั่นแหละครับคือเรื่องราวของความใส่ใจอย่างที่บอกไปครับทุกคนมันมีเรื่องราวพวกนี้กันอยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกันครับสำหรับเด็กบ้านเรเวนคลอเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีทุนเดิมคือเรื่องความฉลาดและไหวพริบพอบวกเข้ากับความใส่ใจเข้าไปเนี่ยแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆครับพวกเขาก็สามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเท่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยเรเวนคลอเนี่ยพวกเขานะครับจะรักเรเวนคลอมากๆไม่ใช่แค่นักเรียนของพวกเขานั้นจะฉลาดสร้างสรรค์ มีสัญชาตญาณเท่านั้น แต่พวกเขาต้องการที่จะเรียนรู้อย่างแท้จริงครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเลยเข้าใจซึ่งกันและกันครับถึงจิตวิญญาณของพวกเขา เพื่อผลักดันให้ตัวของพวกเขาเองนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการ สำหรับบ้านนี้นะครับอย่างที่เราได้เห็นจะเห็นได้ชัดถึงความเป็นตัวเองครับเป็นตัวตนของตนเองคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเข้าบ้านเรเวนคลอเพราะว่าอยากจะฉลาดอย่างเดียวอ่ะอันนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ซะเสมอไปหรอกนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าพวกคุณอาจจะ ฉลาดมากๆแต่ว่าเรเวนคลอนั้นพวกเขาต้องการฉลาดก็จริงครับแต่ว่าคุณต้องมีความเป็นตัวของตัวเองด้วยจากสิ่งที่ผมพูดมาเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย สังเกตจากเรเวนคลอหลายๆคนนะครับพวกเขาจะมีความที่เป็นตัวของตัวเองมากครับพวกเขาอาจจะไม่กล้าหาญเท่ากริฟฟินดอร์อยากใฝ่สูงเหมือนสลิธีริน อดทนเหมือนกับฮัฟเฟิลพัฟแต่พวกเขาครับภูมิใจที่สุดที่พวกเขานั้นเป็นตัวของตัวเองและก็ไม่มีทางครับที่ใครจะสามารถเปลี่ยนตัวตนของพวกเขาได้ และนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณจะได้กลับไปหากว่าพวกคุณอยู่ในบ้านเรเวนคลอแน่นอนครับว่าหากใครชื่นชอบความเป็นตัวเองบ้านหลังนี้ครับเหมาะกับพวกคุณที่สุดแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจากกันไปแล้วนะครับแต่ก็คิดถึงทุกคนอยู่นะ ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำคลิปให้ฟังอยู่บ่อยๆเลยครับแต่คลิปนี้เนี่ยสัญญากันก่อนนะครับว่าพวกคุณจะช่วยแชร์กัน และก็ กดไลค์นะครับเพราะว่าผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้กันและถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้ทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ